สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคำแก้วค่ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือผมมีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมครับก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะครับถามมาว่าเขยอีสานใต้ฝันหรือยังครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ต้นงวดก็บ่ทันได้ฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ ความฝันงวดที่แล้วก็มีแค่ฝันเดียวก็คือฝันว่าหลานชายหาย
แม่นครับ
ค่ะก็ตีเลขบ่ได้เนาะค่ะเลขบ่ออก
ครับ
แต่มีหลายๆท่านตีให้ก็คือ410แต่เขยอีสานใต้ตี4004เนาะเลขมันออก 14ค่ะก็ถือว่าพลาดไปเนาะค่ะบางคนก็ว่าฝันได้อยู่แต่ว่าตีบ่ได้ค่ะก็
ครับ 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 แม่นครับ
คล้ายๆกันเนาะ
ครับ
ค่ะบางงวดก็โชคดีตีได้ก็ได้เนาะค่ะสำหรับความฝัน
ครับ
เพิ่นก็เคยฝันแม่นคือกันเนาะค่ะแต่ท่านก็ถามมาว่าเขยอีสานใต้กับคำเกี่ยวฝันหรือยังส่วนตัวคำเกี่ยวนั้น ฝันต้องงวดที่ว่าไปไหว้พญานาคกลับมานอนฝันเนาะก็เว้าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วแต่ว่าเขยอีสานใต้ตั้งแต่ต้นงวดมาเลยนี่ก็ยังบ่ทันได้ฝันเนาะ
ครับก็เพิ่งฝัน
ค่ะฝันมื้อใดคะนี่
ฝันมื้อได้สองมื้อแล้วครับ
อ๋อฝันได้สองมื้อแล้วค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ก็น่าสิเป็นวันศุกร์เนาะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะประมาณวันศุกร์ค่ะก็เพิ่งสิไม่ว่างมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะหลายๆท่านก็อยากฟังความฝันความฝันนี่ก็คือ
ครับ
เท่าที่เคยอีสานใต้ฟังให้มาก็คือบ่มีตัวเลขเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังก็
บ่มีครับ ให้ท่านผู้ชมซอยตีตัวเลขนำครับ
ซอยตีนำ ค่ะเดี๋ยวเขยอีสานใต้เพิ่นก็สิตีในแบบของเพิ่นแล้วแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมตีเลขเก่งๆก็ซอยตีนำเนาะ
ตีเลขเก่งๆครับแม่นครับ
ค่ะค่ะฝันว่าจังใดคะเล่าให้ฟังแหน่
ก็คือความฝันของผมนี่เนาะครับผมฝันว่า มีรถตู้วิ่งมาจอดครับมาจอดแต่สถานที่นะครับก็คือว่าผมบ่เคยเห็นครับวิ่งมาจอดปุ๊บแล้วก็ผมก็ยืนอยู่ตรงสถานที่แห่งนั้นเนาะครับแล้วก็มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถตู้ครับลงมาจากรถตู้ปุ๊บก็มาเอิ้นผมให้ผมเข้าไปซอยยกโลงศพ ครับก็คือยกศพนั่นแหละครับลงจากรถครับ ผมก็เลยไปซอยเพิ่นครับ พ่อเพิ่นดันโลงศพมาเนาะครับ ผมก็ซอยยกก็คือมีผู้ชายสองคนสามคนกับผม ยกโลงศพลงจากรถตู้ปุ๊บเนาะครับก็พากันแบกซอยกันเนาะครับหามซอยกันไปไว้ตรงศาลาครับสถานที่ตรงนั้นคือมีศาลาครับก็เลยเอาไปไว้ตรงศาลาพอวางเสร็จเนาะครับ วางเสร็จปุ๊บผมก็เลยไปเปิดเบิ่งไอ้ ในโลงนะครับ ผมเห็นผู้ชาย จ่อยๆ ก็คือนอนอยู่ในโลงศพครับ
อืมก็คือตายแล้ว
ก็คือตายแล้ว
อืม
แล้วสถานที่ที่ว่าเป็นศาลานั่นก็บ่เคยเห็นจักเที่ยว่าเป็นที่ใดครับจำบ่ได้และ มานึกถึง ทะเบียนรถตู้ที่มาจอด กับคือบ่ทันได้สังเกตครับก็เสียดายจำบ่ได้ ครับ
อืม
ก็เลยต้องมาตีตัวเลขเอา ครับ
ฝันแค่นี้ป่ะคะ
แม่นครับฝันสั้น
อืม ฝันว่าเขาให้ซอยหามโลง
ๆแม่นครับ
ลงจากรถไปไว้ในศาลา
ครับ
แต่ว่าหามกันสามคน
ครับ
แล้วก็หามไปไว้แล้วก็เขยอีสานใต้ก็เลยไปเปิดเบิง ว่าเป็นศพผู้ชาย
ครับ
แล้วที่ว่าศพผู้ชายนั้นฮู้จักเขาบ่คะ
คนที่ทั้งศพแล้วก็คนผู้ชายที่ว่ามาให้ผมไปซอยยกเนาะครับก็บ่รู้จักเพิ่นบ่เคยเห็นหน้า
เป็นคนแปลกหน้า
ครับในความฝัน
อ๋อ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือฝันว่าได้หามโลงลงจากรถ
ครับแม่นครับ
ซอยกันหามหามโลงลงมาค่ะก็คือหามโลงศพหามกันสามคน
ครับ ครับ
ค่ะแล้วถ้าเป็นโตของเขยอีสานใต้เองนี่สิตีเป็นเลขตัวใดคะ
ผมตีเนาะครับก็หามก็ห้าศพก็สี่คนตายก็ศูนย์ครับ540ครับถ้าผมตีเนาะครับ
540
ครับ
ค่ะ
หรือว่าอีกเลขหนึ่งก็คือหามกัน3คนเนาะครับอาจจะเป็น340จั่งซี้ก็ได้ครับ
สามก็คือสามคน
ครับแม่นครับ
สี่ก็คือโลง
ครับ
คนตายก็คือศูนย์
ครับ
340 540
ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นเลข2ตัวเนาะครับ
อ๋อ ค่ะ
60
60 นี่คือหยังคะ
ครับ คือผู้ชายก็6
ตายก็ศูนย์
ตายก็ 0ครับ
อ๋อ
ก็ประมาณนี้สำหรับถ้าเลขที่ผมตีให้
อืม
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีตัวเลขเก่งๆเนาะเพราะว่าหลายงวดที่ผมฝันก็มีท่านผู้ชมหลายท่านที่ตีตัวเลขแม่นมากครับแล้วก็
ค่ะ
เลขกับเขาก็มีอย่างเช่นเลขงวดที่ผ่านมาเพิ่นตีแหละ
มีคนมาตีไฮไลท์เนาะ 410 140เนาะค่ะแต่คำเกี่ยวว่าถ้าสิเป็น60นี่มันน่าสิเป็น160บ่
ครับ ครับ
เพราะว่าผู้ชายตายคนหนึ่ง
ก็น่าสิแม่นครับ
ค่ะ
ครับ
เอาเป็น160ก็ได้ให้ตัดเลนเอาเนาะ
แม่นครับ
อย่างเช่นว่าเขยอีสานใต้ตีให้540ก็ตัดเลนก็เป็น54 40 50
ครับ
340ก็ตัดก็คือ34 40 30
30
ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
160ก็ ตัดเลนก็เป็น10ตายคนหนึ่งก็10อยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
กับผู้ชายก็60 ค่ะก็น่าสิเป็น160เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้คำเกี่ยวตีให้เนาะค่ะ
ครับ
ก็คือมีสามหางก็คือ540 340 แล้วก็
40 แล้วก็ 160
160ค่ะงวด30 ธันวาคม65อันนี้ก็คือเลขฝันของเขยอีสานใต้ค่ะ แล้วก็มีบางงวดเนาะที่เขยอีสานใต้เพิ่นมีเลขที่เพิ่นมักและเลขมันก็ออกค่ะแล้วงวดนี้เขยอีสานใต้มีเลขมักบ่คะ
สำหรับงวดนี้เลขที่มัก ที่สุดเนาะครับ
ค่ะ
ก็คือ เลข152
152เลขบ้าน
ครับ
มักบ่คะ
ครับ
ค่ะ
บ่รู้เป็นหยังคือมักและมักเลขนี้แฮงครับ
มักเลข 152
ครับ สำหรับงวดนี้ครับ
152 251
ครับ
เรือจะเป็น521 ก็กลับนำตัดเลนนำเนาะ
ครับ ครับ
ก็เพิ่มเติมอีกหางหนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือเลขมักของเขยอีสานใต้ก็คือ152 ค่ะเลขมักเลขบ้านเลขที่เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะก็เคยออกอยู่เนาะค่ะ
ก็ออกดูอยู่
5115หยังก็เคยออกเนาะค่ะแต่เพิ่นมัก152ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วครับเลขมัก
ค่ะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังเลขฝันบ่ทันได้ซื้อเนาะ
แม่นครับ
ค่ะเดี๋ยวหาซื้อเบิ่ง
เพราะว่าที่ว่ามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังมื้อนี้เนาะครับก็คือมื้อวานนี้ผมกับคำแก้วเนี่ยคือผมฝันมื้อก่อนเนาะครับ มื้อวานนี้ผมพาลูกสาวไปสอบที่ร้อยเอ็ดครับ
ก็เลยบ่ทันได้เว้าเนาะ
ก็เลยบ่ทันได้เว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง
ค่ะก็เลยมาเว้ามื้อนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะก็ท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งถ้ามักหรือว่าตีเลขเก่งๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันแน่เนาะ
ครับ
ค่ะเพื่อว่าสิเป็นแนวทางให้กับตัวเขยอีสานใต้คำเกี่ยวเองหรือว่าท่านผู้ชมท่านอื่นเนาะค่ะ ความฝันบางท่านฝันแม่นอีหลีค่ะแต่ว่าจะตีเป็นเลขแล้วมันตีผิดเนาะตีผิดพลาดค่ะแต่บางท่านก็ว่าคือฝันจังซี่ก็เอามาตีเป็นเลขก็คือบ่ฝันเห็นเลขโลดมันก็มีค่ะบางท่านฝันเป็นเลขแท้ๆก็ยังบ่ออกก็มีเนาะค่ะ
ครับ แม่นครับ
เขยอีสานใต้เขาก็เคยฝันเห็นเลขแล้วมันออกก็มีค่ะฝันแล้วมาตีเอาออกก็มีก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็กะบ่ได้ว่าเฮาก็อยากฝันได้เลขล่ะค่ะแต่ว่ามันก็บ่ได้ฝันเนาะ
แม่น
บางเที่ยก็ต้องฝันแล้วก็แปลเอาจังซี่ล่ะค่ะ บางเที่ยเนาะบางเที่ยฝันเป็นปริศนาแต่ถ้าแปลถูกก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะหลายๆอย่างหลายๆครั้งหลายๆท่านก็อาจจะเคยฝันแล้วก็มาตีเลข ตีถูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้ฝันลักษณะแบบนี้นี่ผมบ่เคยฝันจักเที่ยครับท่านผู้ชมครับ ที่ว่าฝันยกโลงศพ ก็แปลกคือกัน
ค่ะฝันบ่ได้หามโลง
ครับ ครับ
ค่ะ
ไอ้ฝันนี่ก็คือบ่ได้ฝันอยู่บ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชม ไปฝันอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ไปนอน
ก็คือไปนอนอยู่
คืนวันศุกร์เนาะ
ครับไปนอนอยู่โรงแรมที่พาลูกไปสอบ
ค่ะ ค่ะไปนอนคือวันศุกร์ก็ไปฝันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอาจสิเป็นเพราะว่าเฮานอนแปลกที่แปลกทางเนาะ
ครับ
ค่ะก็บ่แน่หาว่าสิได้โชคนำความฝันเนาะค่ะต้อนรับปีใหม่30 ธันวาคม65เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับตัวเลขก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อมักนำเนาะครับ
ค่ะก็
ก็ให้ท่านผู้ชม คันซื้อเลขตัวใด ก็ขอให้ถูก บ่ว่าแต่ เลข2ตัวหรือว่า3ตัวครับ
ค่ะ
งวดวันที่30ธันวาคม65 ครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคน
ค่ะ
<coughs> ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับโชคดีสุขสุขคนร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ